I think you want uh this one. easy <Okay. S 1> e a s okay. อืมว่าจะเรียกว่าโดนัทนึกสภาพกันเลยนะเนี่ยเขาจะไปซื้อขนมปังซื้อขนมปังอยู่ในอันไทยรถก็มีวันนี้ซื้อเป็นโดนัทแล้วกันไปอีกอย่างมหุ่นเห็นบอนี่อันนี้พะย่จะกินอะไรบารีพะย่ะวะเท่าเจ้าสิ่กาบบ้านหรือบ้าโอเคโอเค Donut Utopia Okay you want to try one day <laughs> one day yeah o k <laughs> No, mate, you mm. you. <laughs> I'm so fat now. I might as well get fatter. Yeah. Okay. Why not? <laughs> I still love you the same, man. You're you're sexy for me. Oh, you, you're too sexy for my shirt. You're too sexy really? for my shirt. Mm. <laughs> I don't believe it, but thank you anyway. Yeah. You think I like to you, huh? Yeah. dust a lot. No. I never like to you. I'm sexy. You handsome. <laughs> I love you so much. Mm. กัสไลนาเขาก็นับพุดโดนัตอินดัวเม้านี่โอเคมาบอกโอ้โหเหลือสัมผัสอะไรปะโดนัตใคยบอเขาใช้ของหวานเพราะย้ายทำวแค่ฝุ่มไม่รลกแค่ฝุ่มไปคนทีกันโฟร์ออฟเดอะครีมโฟร์ออฟอินดี้เชียนยำเนยอรอยมกอยกินเข่าอิ่มแล้วไหมขอยกินอันชูชีกินชูชีโซ Im lo, kiếm chu chịu bên hèn. Careful, dứt well, mm. uh, khoát. Well. Oh, dứt khoát, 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 dứt อุ๊ยที่ sweet sweet l i k m เลยอืมสวีท like me โอเคะ้ถามว่าเท่าจะสิ่งเมบ้านที่ว่ไปขี่รถเด่นไปขี่รถเด่นเท่ากันยังไาเข้าบ้านกโอเคพรานไงแต่พกเขาบ้านเพราพเ่ขี่รถเด่นซื้อือขี่รถเด่นซื้อมือสองแถวไม่ยังเฮ็ดวัาสิกรบ้านจากโมวมุ่งขี่รถเล่นวันศิกขึ้นเขาได้ป่ะนี่โก้ยนเมาน์ท์นะโชว์แฟนคลับ the b e a u t i f u l t r e e in a mountain รนแมนบอกวิโก้เดินมาเจอนินบีเดอร์ฟูทรีในเดอะโรดนะไม่ไม่พอืมเดี๋ยวสิไปโชว์ให้พวกเจ้าเบิงวานต้นใหม่ข้างทา,างบนเขามันมันแสบโอ้ยมันแสบกันมันอันอมันนั่นยังกันละมันน่นมันงามโอ้ตัวสีนึกออกเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเอากระดาษชิานา้นสุ่ห็ว่าไงก่อนแล้วเออสะนึกแต่ไหย เอาเข็มขัดนี่เข็มขัดใบใต้คิดตทะเลอยู่เมืองนอกนะอันคนนางข้างหลังก็ต้องาคาดเข็มขัดเลยาเคาดเข็มขัดนี่ละภัยคนนางข้างหน้าก็ต้องคาดคันบ่คา,าดตำรวจตำรวจสิจับตำรวจสิจับเอาเงินตอน้องคาดาคาดเข็มขัดถึงนางอยู่ข้างหลังนางอยู่ข้างหน้าเรื่องเส้นแต่งเลยแอนดรูวีเนี่ยยี่อดีตเมื่อวิกาภียะมาออฟ งูพญายู่แถวๆนี่เอนส์โซ่ี่เขาเป็นเนส์โซ่ไงงูพญายเลอะปะอากาศมันดีเลยมันไม่เคยหอนไม uh> ่เคยหนาวฮ่าไม่ได้เท่มก็เจอทูเดย So we caught problem. last night and not looking news. What's this guy doing? Do? No idea. It's on the wrong side of the road. He's <laughs> <I'm> going there. <laughs> Only one way, he's going that way. Yeah, he's still dreaming. Be careful, police, police, they have spotlight. What do they call spotlight? Yeah? เซนิเกวี e นเว p ฟอร์พีเพิร์สไรท้าบริฟฟ์บอดดิคอร์สสปอร์ตไลท์อ็อมันเป็นในซอยจี๋เลยันว่ใหขับรถเร็วแล้วคนนั่นเป็นขับรถยอนสอนข <c oughs> ันมีตตำรวจนะโดนจับโดนปรับโดนปรับคนนะ่ะเป็นหนึ่งอยดอลลาร์หนึ่งร้อยดอลลาร์กับประมาณเท่าไรสองพั 2, กว่าเนาะสองพักว่า อุ้ยพม่าน่ยตัวหาสองเออสองหนึ่งสองวันทเลดอลลารฮาวาไทยมาแล้ว o อือฮะ b u r s t i n g a เออม่เคยคิดถิดลอนบ้งสองันกว่าอันนี้ประมาณสองพันกว่าเฮ้ยคนนี้ว่เคิดผิดนะเลิสมิทธิแดงยสิขึ้นเขาลงห่วยบูนเสม นี่แหละชีวิตชิวๆยาชมพูชีวิตชิวๆอยากได้อะไรก็ต้องได้อยากไปไหนก็ต้องได้ไปเพราะว่าผัวตามใจแต่อยากไปเที่ยวเมืองไทยไปไม่ได้เขาปิดประเทศดนสมินแตนไรมูงผัวตามใจอันเจะาทอกิ่งอะเมริกากรีเกอร์ยูโน w วท์ w ิคตอร์มายฮัตซิเบ s ลสปอยม o อันรอดข้อแรก Very true. Yeah, my husband spoil me. I want to go there I want to do this, do that. Him say yeah, never say no. Him say no only. I want to go to Thailand, I cannot because him say no to me. You know why him say no? Can you tell fanta why you say no to me? About going to Thailand? Yeah. Because we can't go. <laughs> why we cannot go? <laughs> <laughs> <laughs>

กูเซมดิสบอลเ็นไอวอย่างโอ้ดิสันฟินิทแค่นอตยูเทิร์นมาลยแคนอจักจักรกูวิวเฮยูเทิร์นซัมเมย์นี่วยวเฮฟยูเทิร์นซัมเมย์นี่ไอเทียแค่ยูเทิรอานะค่นอตมาลน่ยเนเฮ e เพรยังเนว่เชยอต้น m หม่ตายมิจูนบึมิจูนสลัดบนนัวแถวนีเนาะเฮฟไว้กิ้งอนเฮียฮันนี้ Viking. Viking. Hi, hello. Here we are. Hello. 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 nào Hello. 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 สละถนนคู่้าสิละแต่ว่าถนนกับวดดียังสี่เลยถนนวัดีจักสี่สมัยก่อนเป็นถนนขีนแห่ดินแดงอันนี้ยังใครอยู่เป็นอันเป็นิมิสว่ไม Beautiful road Beautiful tree Market n มมมีในวัดยังไมเลย I love it actually โอ้ตกลุมตกบ่อเลดสมเขาเนถนน ก็สู้รถจีนเออเดีย no problem never mind never mind my love my car doesn't like no roads yeah บัดมาสติเบนอีสก d สะเทินน้ำสะเทินบึกบุกรถเบนรถเบนนนี้รุ่นใหม่ We just go, we're not not we're still in Melbourne. I love it, you know me. I don't care about lot or not lot because I'm just love it. Yeah, that's why I say honey we go out all the time. It's beautiful. Beautiful, beautiful country. You talk at the same time of me. ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับคิดอยู่ไม่เป็นไรครับอินวินิตย้อตบสลบไลด์เลยยินตบสลบไลายนน เียตบสลบสไลฟ์ยี <Darwin> <FR> ่วันเลยเซมิเตนเลย่เมีตบสลบสไลฟ์เลยเซมนเตนสิโอ้ีละผัวเล่าในเมียเล่าก็ไลยเป็นเล่านเมียเลือดเซมิเตนเลยเบาเลือดเมนเตนขึ้นเขาขึ้นหุ่ยขับรถเรียวกันนี่พ่อใหญ่สิ่งรถเทา อย่าให้ใครแซงได้ขับช้าๆขับช้าๆอย่าให้ใครแซงได้